ส่วนที่จังหวัดเชียงรายก็เดินหน้าส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เปิดเส้นทางเมืองสร้างสรรค์สุขภาพดีสินค้าคุณภาพ จี ไอ ของกินอร่อย ผ่านกิจกรรม Fam Trip เยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ต้นแบบเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรม Fam Trip เปิด สี่ เส้นทางต้นแบบได้แก่ศูนย์บริการสุขภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งเป็นศูนย์บริการสุขภาพแบบองค์รวมที่ผสมผสานแพทย์แผนไทย แผนจีน แพทย์ชะลอวัย และแพทย์แผนปัจจุบันอย่างลงตัว ตามด้วยเส้นทางวิสาหกิจชุมชนกระดาษ ใบสับปะรด ป่าซางวิวัฒน์โมเดล เศรษฐกิจหมุนเวียนที่สร้างคุณค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตร แปรรูปใบสับปะรดเหลือใช้เป็นกระดาษธรรมชาติสีและลวดลายสวยงามและผลิตเป็นสินค้าเชิงสร้างสรรค์ สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่น และช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยด้วยเส้นทางที่ถ่ายทอดรสชาติอัตลักษณ์ของผลไม้ท้องถิ่น ผ่านผลิตภัณฑ์แปรรูปคุณภาพ โดยพาไปเที่ยวที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดนงเยาฟู้ด ผู้ผลิตสินค้าสับปะรดภูแล จี ไอ ชื่อดังเช่น ทัดสับปะรดภูแล น้ำสับปะรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กัมมี่สับปะรด สับปะรดอบแห้ง สบู่ และไซรัปเอนไซม์สับปะรดที่กำลังตอนนี้เป็นที่นิยมในตลาดสุขภาพ และสุดท้ายกับเส้นทางชุมชนท่องเที่ยวปางห้าโฮมสเตย์ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการทำกระดาษสา พร้อมกับเยี่ยมชมแหล่งรวมผ้าทอและแฟชั่นชาติพันธุ์จากเชียงรายครับ นางสุภมิตรเต็งเพพาณิชย์จังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับสินค้าคุณภาพเชียงรายสู่ตลาดโลกภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์และโมเดล บี ซี จี Economy ที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมเชียงรายพรีเมียมมาร์เก็ต รวบรวมสินค้าคุณภาพจัดแสดงกว่า หนึ่งร้อย คูหาตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนเมียนมาอำเภอแม่สาย และระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ที่ศูนย์การค้าจังซีลอนจังหวัดภูเก็ตครับ